สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทำแบบบอยนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะมานำเสนอวิธีการเลือกซื้อใบเลื่อยวงเดือนให้เหมาะสมกับการตัดชิ้นงาน ซึ่งหลายคนอาจจะเคยเจอปัญหานะครับ เกี่ยวกับ การตัดชิ้นงานด้วยเลื่อยวงเดือนเนี่ยนะครับ ตัดชิ้นงานออกมาแล้วบางที ขอบไม้มันแตกก็มีนะครับ หรือว่าบางคนเนี่ยตัดชิ้นงานแล้วเนี่ยไม้มันมีรอยไหม้หรือว่าตัดแล้วเนี่ยตัดได้ช้านะครับ ตัวเครื่องเนี่ยทำงานหนักนะครับ ซึ่งบางทีอาจจะเกิดปัญหาว่าเราเนี่ยเลือกใบเลื่อยในการตัดชิ้นงานแบบนั้นๆไม่ถูกนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดกันนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นที่จะไปดูเรื่องรายละเอียดเกี่ยวกับการตัดไม้ในแบบต่างๆเนี่ยนะครับ เรามาดู เรื่องของฟันเลื่อยก่อนนะครับ ลักษณะของฟันเลื่อย ซึ่งก็มีอยู่หลายอย่างด้วยกันนะครับ แต่ยกตัวอย่างมาสักสี่ประเภทนะครับ แบบแรกนะครับเป็นแบบ เอฟ ที จี นะครับ ซึ่ง เอฟ ที จี เนี่ยเป็นลักษณะฟันเลื่อยวงเดือนแบบปลายเรียบ ซึ่งสามารถตัดไม้และคายไม้ได้เร็ว ซึ่งใบประเภทนี้นะครับ ก็จะเหมาะกับการโกรกไม้ตัดแบบรวดเร็วนะครับ แต่ผลก็คืองานนี้ก็จะไม่มีความละเอียดนะครับ ทีนี้แบบที่สองนะครับเป็นแบบ เอ ที บี ซึ่งมีฟันแบบเอียงซ้ายขวาสลับกันนะครับ ซึ่งฟันแบบ เอ ที บี เนี่ยนะครับสามารถตัดขวางลายเสี้ยนได้ แล้วก็ตัดแบบยาวก็ได้แนวยาวก็ได้นะครับ สามารถตัดได้ดีด้วยเหมาะกับการใช้งานไม้เนื้ออ่อนแล้วก็ไม้เนื้อแข็ง แล้วก็พวกชิปบอร์ด พวกแผ่นไม้อัดประกบอะไรเงี้ยแผ่นไฟเบอร์ แล้วก็ไม้อัดทั่วไปนะครับ แล้วก็ รวมถึงวัสดุแผ่นเคลือบหลายชนิด หรือว่าเป็นเคลือบละเอียดก็ได้เหมือนกันนะครับ ต่อไปเป็นแบบที่สามนะครับ แบบ ที ซี จี ที ซี จี เนี่ยนะครับ จะมีฟันเลื่อยที่เรียงสลับกันนะครับ แล้วก็เป็นแบบสี่เหลี่ยม แล้วก็แบบสี่เหลี่ยมคางหมูสลับกันไป ซึ่งกว่าเล็กน้อยนะครับ ใช้เป็นฟันนำตัด แล้วก็มีรอยแคบกว่ารอยผ่าเล็กน้อย ช่วยกำจัดเสี้ยน และก็ไม่ให้วัสดุแตกหัก ซึ่งฟันแบบ ที ซี จี เนี่ยเหมาะกับการตัดวัสดุหล่อและแห้ง ไม้เนื้ออ่อนและก็แข็งพวกชิปบอร์ด พลาสติกลามิเนต ทองเหลืองทองแดง พวกอะคริลิก โลหะที่ไม่ใช่เหล็กนะครับ อันดับที่สี่นะครับ เป็นแบบ เอ ที บี อาร์ นะครับ เป็นฟันเลื่อยแบบผสม ระหว่างการเลื่อยแบบขวาง แล้วก็ตัดตามเสี้ยน หรือเรียกอย่างนึงว่าใบเลื่อย สี่บวกหนึ่ง นะครับ ซึ่งมีฟันเลื่อย ห้า อันนะครับ จะมีฟันแบบเอียงสลับเนี่ย สี่ฟันด้วยกัน แล้วก็ ฟันแบบปลายเรียบหนึ่งฟัน เพื่อใช้สำหรับการตัดไม้ทั่วไปได้ รวมทั้งเหมาะกับการใช้เลื่อยแบบตามขวางและก็ตัดตามเสี้ยนได้ดีอีกด้วยนะครับ นี่ก็เป็นลักษณะของฟันเลื่อยที่ สามารถหาซื้อในบ้านเราได้แบบไม่ยากนักนะครับ แล้วก็มีแบบอื่นก็มีอีกนะครับ แต่ว่าในบ้านเราเนี่ยอาจจะหาซื้อได้ค่อนข้างที่จะยากอยู่เหมือนกันนะครับ ทีนี้เรามาดูลักษณะของใบเลื่อยที่เหมาะกับงานแต่ละประเภทนะครับ ถ้าเป็นพวกไม้เนื้อแข็งนะครับ ฟันเลื่อยที่เราควรจะซื้อมาใช้ก็คือ เป็นประเภทฟัน เอฟ ที จี นะครับ ยี่สิบสี่ ฟัน ถ้าเป็น สี่สิบ ฟันเนี่ย ให้เป็นฟันแบบ เอ ที บี หรือว่าถ้า ห้าสิบ ฟันนะครับ ก็เป็นแบบ เอ ที บี อาร์ นี่เป็นฟันเลื่อยที่ตัดไม้เนื้อแข็งนะครับ ทีนี้ตัดพวกไม้ทึบนะครับ หรือว่าเป็นพวกทั่วไปนะครับ ไม้ทั่วไปจะได้ตั้งแต่ สี่สิบ ฟันถึง แปดสิบ ฟัน แล้วก็เป็นฟันแบบ เอ ที บี นะครับ หรือว่า ห้าสิบ ฟันเป็นฟันแบบ เอ ที บี อาร์ ถ้าเป็นพวกประตูหน้าต่างนะครับ ใช้ สี่สิบ ฟัน เอ ที บี นะครับ หรือว่า ห้าสิบ ฟันแบบ เอ ที บี อาร์ ถ้าเป็นพวกไม้อัดนะครับ ก็ สี่สิบ ฟันถึง แปดสิบ ฟัน ฟันแบบ เอ ที บี หรือฟันแบบ ที ซี จี ถ้าเป็นพวกลามิเนตนะครับ พลาสติกเคลือบโลหะ แล้วก็พลาสติกธรรมดา ก็ใช้ แปดสิบ ฟันนะครับ เป็นแบบ ที ซี จี นะครับ ซึ่งเป็นฟันที่ต้องการความละเอียดนะครับ พวกนี้ลามิเนตเนี่ยนะครับ ใช้ฟันพวกหยาบไม่ได้ ต้องเป็นฟันแบบเป็นฟันละเอียดนะครับ ซึ่งจะทำให้ชิ้นงานที่ตัดออกมาแล้วเนี่ย ตัดออกมาได้เรียบเนียนสวยงามนะครับ นี่ก็เป็นลักษณะใบแบบต่างๆนะครับ เราสามารถดูได้ที่ตารางที่ผมขึ้นให้นะครับ นี่ก็ดูได้ง่ายๆนะครับ เราก็เลือกซื้อให้ถูกกับชิ้นงานที่เราจะตัดนะครับ ตัดไม้เนื้อแข็งหรือไม้เนื้ออ่อนนะครับ หรือว่าเราจะตัดไม้ทั่วไปไม่อัด เราก็เลือกดูให้เหมาะสมนะครับ เพื่อจะทำให้การตัดของเราเนี่ยนะครับ มีคุณภาพแล้วก็เครื่องของเรานะครับ จะได้ทำงานไม่หนักมากจนเกินไปนะครับ บางทีเราเลือกฟันไม่ถูกนะครับนำมาตัดเนี่ยเครื่องก็ทำงานหนักแล้วก็กินไฟเยอะด้วยนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการเลือกซื้อใบเลื่อยวงเดือนที่ ให้เหมาะสมกันกับการตัดชิ้นงานนะครับ ก็เลยนำมาเสนอเอาไว้เป็นความรู้สำหรับ เพื่อนๆนะครับ ที่ยังยังไม่ทราบว่า เราจะใช้แบบไหนดี หรือว่าเคยมีปัญหากับการซื้อใบเลื่อยวงเดือนนะครับ ที่วันนี้ก็ติดแถมมากับตัวเครื่องนะครับ แล้วก็นำมาตัดแล้วก็ได้ ชิ้นงานที่ไม่ถูกใจนะครับ ก็ลองพิจารณาดูในการเลือกซื้อฟันเลื่อย เราอาจจะต้องเอ่อมี ใบเลื่อยฟันเลื่อยหลายขนาดนะครับ อย่างผมเนี่ยมีเยอะแยะเลยนะครับ ได้ตั้งแต่ยี่สิบสี่ฟันสามสิบฟันสี่สิบฟันหกสิบฟันร้อยอะไรอย่างเงี้ยเพื่อเวลาเราทำงานเราจะเลือกทำงานได้แบบถูกประเภทของงาน แล้วก็ทำให้งานของเราเนี่ยไม่เสียหายนะครับคลิปนี้เลยมานำเสนอไว้เป็นความรู้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบพระคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอลากันไปก่อน สวัสดีครับ